สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องสวัสดีซี่สุหมองสุบอนอยู่ไก่อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมื้อนี้วัยรุ่นกับ ทีมงานของแม่นไผแม่นไร่เมตู้แล้วก็พร้อมแม่ใหญ่หรือว่าแม่ใหญ่ม่วนมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานมาหาพ่อน้อยซอยเดิม โดนแล้วบ่ได้มาเล่นน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ท่านได้เช้าหนาวอยู่ติแม่นไผเจ้า
บอ
<laughs>
มาฮอดกะตำบักหุ่งแล้วเด้พี่น้อง
เอา กำลัง
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เตรียมแนวอยู่ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวกินเนาะน้องมื้อนี้
อัน
ยาเฮ็ดกินเอง
เด้อโอ้ยาฝีมืออีกแล้ว
อันฝากสินค้าไหมนะครับ
ยาจิต แม่นล่ะ
ต้มกันก็ย่ำยับประตู
นี่ครับ
ต้มเค็มปลาทูต้ม
ขาไม่
สินค้าใหม่
เค็มจ้ะซื้อมาแต่งานเกษตร
อ๋อ
สินค้าใหม่พ่อน้อยซอยเดิมครับผม
ฝีมือแม่น้องไผคือเก่าล่ะบ่ติ
แม่นครับเป็นปลาร้านิลครับพี่น้องครับหมักทำหอมๆเอาไป
กำลังให้พ่อน้อยปิ้งจิ้มอยู่
เดี๋ยวจำแซ่บกันนะครับ
โอ้เตี้ยกำลังปิ้งเตี้ย
แม่น
โอ้เดี๋ยวให้จั่งซั้นเดี๋ยวรอเบิ่งอันตัวซิมเนาะคุณรุ่นเนาะ
จะรอมันปิ้งเนาะแม่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับพ่อน้อยปิ้งปลาอยู่นี่ครับ
ปิ้งปลาร้านิล
สุกแล้วมั้งตอนนั้น
ปลาล่านิ่นของแม่จิตครับนี่เพิ่นเฮอมา ปิ้งกินลองเบิ่งนี่กำลังจะสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บให้พ่อน้อยแล้วเป็นเซี่ยวซุนทิม
มื้อนี้ละเราได้ชิมแล้วพี่น้องเบิ่ง
ต้องผ่าน ต้องผ่านพ่อน้อยก่อน
<laughs> ต้องผ่านพ่อน้อยกันผ่านบ่ผ่านพ่อน้อยก็ห่วย
คิดว่ามันสุกแล้วล่ะพอรุ่นตองมันไหม้นะมันน่าจะสุกเนาะ ขนาดนี้นะ
สุกแล้วฮอดปานนั้นล่ะพ่อน้อย
ปิ้งห่อตองกล้วยครับพี่น้องมาป่านนี้แล้วมา ยำยำซิมมาพี่น้องเลยนะ
ก็หอมปานหยังแล้ว
หุ่งน่ะกิน
แน่หังว่าตัวแม่น้องไผมาบ่ได้
ถ้าบ่ได้กินตำบักหุ่งน่ะจีจะโดนละ
ต้องตำหุ่ง
อืม
นี่ปิ้งห่อตองพี่น้องบ้าหอมจะระเบิดออกมา
อืม
เหมือนเดิม
อันนี้เป็นปลาเดะตอนของแม่จิต
ปลาแดกปลานิล
ว่าละเอียดขายให้พี่น้องได้อยู่ได้กินต่อไปนี่แหละครับพี่น้องนะ
อยากจะขายสูตรจังหมื่นนี่จ้ะ
<laughs> 500ซะ <laughs>
พอน้อยกินข้าวเช้าแล้วเด้แต่หาละซิมให้เจ้าก่อนเพราะว่า
500 คนกันเอง
บ่แม่นผู้ใดจักคน
เป็นเอาเลยลูกซิมแล้ว
เป็นไง
พอดีจ้ะ
บ่ได้ พอหน่อยว่า
มา
บ่เค็มเกินไป
แซ่บๆเดี๋ยวได้พี่น้อง
บ่คาว
อืม
ติดส้มๆนิดหน่อยบ่ไปลอยบ่
แต่ว่าสีสมไปลอย
นี่ล่ะสูตรที่เฮากินมื้อนั้นแหม มา
เอาซิม
เบิ่งสิบอกทีมงานก่อนว่ามื้อนี้นะจีนมาตำบักหุ่ง
เอาแม่เอ้ยแม่ม่อน เอ้ยแม่ม่อนกับอันนั้น
แม่พี่เสียง เรากินตำบักหุ่งสู้กินมาแล้วจ้ะ
มาเด้อ กินตำฮุงได้
กิน
ข้าว
แซ่บอยู่ไม่จิตแต่ว่ามันจะมีความส้มจังหน่อย
ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจเด้อเนี่ย
เดี๋ยวมัน
เราต้องแก้ไขมังส้มแล้วกันเนาะ
บ่
ติดส้มไปลอย
มันเป็นไปลอยแต่กันพี่น้องคนเริ่มมักส้มไปลอยกับ
ออกลักษณะคล้ายๆผสม
มันจะออกไปคล้ายๆปลาส้มแต่ว่าเนื้อมันงามๆเลยพี่น้องนะ
แม่น เนี่ยแน่นดีจริงๆเด้เนาะ บ่เค็มเกินไปแล้วก็นัวพอดีแต่ว่าคันจังวัยรุ่นนี่มักนี่ล่ะสูตรนี้เลยล่ะวัยรุ่นมักติดไปลอย
นี่รุ่นเรามักสม
มีไปลอยลงท้าย
แม่น
เราต้องแก้ไขตรงที่มันสมมันบ่
แก้ไขมองมันส้มหน่อยนึง ถ้ามันมีติดท้ายหน่อยๆ ความจางความเข้มนะพอดีความนัวนะ
รสชาตินี่ถือว่าได้แล้วแต่ว่ายัง
ได้การ
รสส้มหน่อยหนึ่ง
ถ้าสำหรับพี่น้องผู้เริ่มมักส้มไปลอยเชียงใหม่กับแม่นโอเคเลยล่ะครับนี่
ว่ายังไปรุ่นนี่ว่าครับมันยังแล้ว
ครับ
บ่ต้องได้บีบบักนาวใส่ยากพี่น้อง
พ่อรุ่นมักส้มได้การเลย
แม่น
<laughs> กินต้มไก่น้ำพ่อรุ่นโอ้โห
<laughs>
อันเนี้ยอันนี้ครับพี่
โอ้ยสุกบ่โดนได้แหม่มาเข้ามานั่งมา
แล้ว
เดี๋ยวไปเอิ้นแม่ตุ้ยข้าวกันเอาเขาพากันกิน
พ่อน้อยอิ่มเลยแต่ว่ามากินเอาเด้อ
กำลังปรับปรุง สถานที่เพิ่นว่า ก็อยากให้ FC อิสานบ้านดงน้อยเฮาได้เห็นเนาะบางคนก็สิบ่ได้เข้ามาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดน้อของพ่อน้อยซอยเดิมนี่เฮ็ดบ่ให้มัน แดดส่อง กับ ตู้เย็นหรือถังเย็นใหญ่นี่มันก็เอิ้นตู้แช่ใหญ่นี่พี่น้องวัยรุ่นเอิ้นบ่ถูกดอก ถังแช่ เบิ่งดูแม่ตู้สมคิดฮอดหลาน เขาสิบ่อยากกินเด้นี่ เอาจ้าก่อนจ้าก่อนพา
มะลิ สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อนลูก
มะลิสวัสดีจ้าก่อนค่ะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำน้องมะลิน้องมะลิสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดี จ้าก่อนจ้าก่อน
น้องมะลิสวัสดีค่ะก่อนลูกมา
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
สวัสดี สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีแบบสวยๆนี่ติจังซี่ติสวยๆ <laughs>
มารีฝากพี่อาค่ะเจ้าลูกแม่หาตะปูท่านเห็นของ
โอ้เพิ่นเล่นปูปูน้อย
ปู ปูน้อยแม่ปูน้อยมาปล่อยเพิ่นเบิ่ง
โอ้ยสิบ่หนีบหลานติแม่ใหญ่ สิบ่คือเพลงเพิ่นร้องซะติหินี่
แล้วปอปู่กับย่าไปกินข้าวก่อนลูกแล้วค่อยเล่นกับนี้นะคะ
ไปกินข้าวปะ ไปกินข้าวก่อนปะ
ยาตู้เอากามบอกให้เรา
บอกย่าไปกินข้าวแล้ว
ไปยาตู้ไปกินข้าวกันเด้อลูกมึงยาตู้ปวดตรงไหน
หนูเล่นอยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวแม่เล่นเป็นเพื่อน
ตู้เอาขาออกแล้ว
<laughs>
ไอ้เจ้าเดี๋ยวเห็นตะปูเจ้าก็บอกนะ
ทีมงาน ของโรงงานแพ็คของ ป้ากินข้าวอีหล่าป้าเฮา
นะ
มารีกินข้าวหรือยังคะ กินข้าวไปน้อคนสวยนี่น้อ
วันนี้กินข้าว
ย่าซื้อปิ้งไก่มา3ไม้บักใหญ่ๆกินตอนเที่ยง
เดี๋ยวสิอุ่นให้เพิ่น
เดี๋ยวยาตู้ไปกินข้าวกันเด้อลูกเด้อ
จ้า
บ่ได้ไปดอกเมตู่เอ้ยเจ้าย้อนล่ะกับหลาน
กับแม่จ๋าเด้อลูกเด้อ
<laughs>
ไหนเต้นสิเต้นโชว์สิเต้นโชว์เพลงปูหนีปีได้ไหม มาแล้ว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  เอาอะไรให้กินลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาผักบุ้งให้
ไปกินข้าวนำกันเฮามื้อนี้
ไปกินข้าวกันเด้อ
กินข้าววางได้ไหมน้องไผ
เขาเบิ้งห้องแอร์
โอ้
ห้องแอร์ห้องเย็น
ห้องเย็น ตู้แช่เขาเอิ้นหยังก่อน
ห้องเย็นเพิ่นเอิ้น
ห้องเย็นติ ไปเบิ่งห้องเย็น
ต้มห้องเย็นกันนะ
ส้มของเย็นนะ
เดี๋ยวถามคุณแจ๊ก่อนไม่จิต
ย่างไรไปเหรอพ่อน้อยนี่
โอ้ยสบายครับ
เตี้ย โอ้
แข็งแล้วเทจะมือขึ้นนี่
โอ้ ต้นศิลป์ฟาร์มมาส่งครับสวัสดีครับ คนเสียงดีคนรูปรอ เจ้าของจริงเนี่ย
เอกหมอลำได้
อันนี้มันเป็นช่วงอันละลายน้ำแข็งอยู่ครับมันสิเป็น
มาสืบช่วงกิจการ
มันบ่ได้เย็นเต็มที่ปานใดเด้มันละลายน้ำแข็งอยู่แต่อยากให้แบบไปพอตอนที่แบบ
เออจังสี่ละเขาไปเย็นไรมันสิหนาว
มีระบบตัด
มีหนาวโพด เอาเชิญครับเชิญครับ
เอา ไปน้ำกันละปะ
เขาได้อยู่บ่
ได้
โอ้ย
เย็นขนาด
ขนาดละลายดินี่ ขนาดช่วงละลายดินี่
ให้เกือบเข้าไปเลย
เขาไปเลยไปเขาไป
เอาขอไปเบิ่งก่อนกล้อง
แต่ว่าใส่แขนยาวมันบ่ได้
เอฟซี
อันนี้มันหยุดแบบบ่ได้เฮ็ดงาน
โอ้เย็นแท้
แข็งมันมาไอ้
แข็งเย็นเย็นมันอีแข็งแล้วมันก็สิอันนี้มันเป็นช่วงที่อัน
แม่นมืดเลยจะแม่งดา
แข็งบ่นี่
แม่งดา
มันสิเป็นสั่นติ
เต็มไม่ได้แสน
แต่ว่ามันทางสิบ่สินั่น
โอ้
คือดีแท้
เขาไปใกล้บ่ได้ดอกพี่น้องแล้วเย็นหนาว
บ่ได้เป็นน้ำแข็ง
อันนี้มันหยุดเฮ็ดงานซื่อๆได้พ่อนี่
หืม
มันหยุดทำงาน มันแบบว่า มันแข็งสิฮะออกไปละลายไหม
ปาดแมงดาอยู่นี่จักหมื่นจักแสนตัว
หลายเดียวเลย
เจ้ปาดโถเขาไปหอมปัน
ของแก่
หอมแมงดา
ปานนั้นตำแก้วโลดเนาะหอมหุยหวย
ของแท้
หอมหุยหวย
เป็นยังไงแม่ม่วนเย็น
เย็นจนหนาว
เข้าไปต้องใส่เสื้อแขนยาว
เออ
ช่วงมันตัดซื่อๆเนี่ย
ปกติมันดีแบบมีพัดลมมีหยังครับ แต่ว่านี่อยู่เดี๋ยวเขามาโชว์นี่ว่าสั่นนี่โอ้ย
หนาวข้ามมองเลยตีตัวจำนี่ก็พอว่ามันคักเดี๋ยวดิ
มาโดน
เจ็บเลย
ตึกหลอดสวงมัน
มันได้อยู่นี่นะ
เฮ็ดให้
ของมัน
เก็บ วัตถุดิบแล้วก็เพื่อที่ให้ลูกค้าทั่วประเทศเฮา ได้รับของสดๆเนาะก็ต้องลงทุนจักหน่อย
บ่ได้บูดได้เน่าเนาะ
บ่ได้บูดได้เน่าแล้วก็มีสต็อกไว้เพื่อที่จะรองรับลูกค้าสั่งหลายๆลูกค้าสั่งมาหลายอะถ้าเฮาเฮ็ดบ่ทันหรือหม่องเก็บบ่พอมันก็สิ
แม่นแม่น
บางเทื่อ
ก็สิลำบาก
แมงดาสิเนาะคันเฮาบ่มีหม่องเก็บหนามันบ่มีขายก็บ่มีเด้ก็สิบ่มีใส่แก้วอะพี่น้อง
เป็นเราบักหลาย
ก็สิได้หยุดส่ง
บ่เป็นหนามันไอ้ต้นครับ
60,000ตัวครับพี่น้องอยู่นี่น่ะสต็อกไว้
โอ้
60,000กับ70,000ตัวครับผม
ข้าวๆปาดโถ
เกือบเจ็ด
ตู้แซ่นี่ราคา200,000ครับ
บอกให้เพิ่นฟังชัดๆนี่เพิ่นว่า
ค่าพื้นฐานบอกเลยครับ
201,000
200,000ไม่หมด
ยังมีหลายที่
ถ้าพี่น้องให้การสนับสนุนหลายกว่านี้ก็สิมีอีกตู้หนึงกลางนี้นะครับ
คือโยคือโย
ฝากไว้นำนะครับ
FC
อีสานบ้านดงน้อยครับ
พร้อม FC ของพ่อน้อยซอยเดิมเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องต่างประเทศเพิ่นก็สั่งมาหลายอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
หลายครับ
ก็ถือว่า
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ FC ทุกมองทุกวันถึงลูกค้าที่เคยอยู่เคยกินน้ำทุกมองทุกวันแหละครับถึงนอกประเทศในประเทศก็ดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาอุดหนุนสินค้า
เพิ่นก็ว่า พอลูกค้าเพิ่นอุดหนุนเฮาก็ต้องพัฒนาของเฮาคือกัน
แม่น
พัฒนาในเรื่องของ
ดีๆให้เพิ่นได้กิน
ทั้งการผลิตน้ำการเก็บรักษาการส่งต่างๆให้มันทันต่อความต้องการบ่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วกัน คือว่ากินขึ้นฮอดเครื่องมันนี่ครับซุมื้อนี้
โอ้ยพูดแล้วเหลือแต่เจ้าของตอนนี้ท่านได้ขึ้นไปส่งด้วยตนเอง
มาจากบ้านหยังเนาะบ้านหอทับสร้างหยังเนาะบ้านนาอุดมเขาไป
ครับ
พุ่นไหม
ครับ
เพิ่นก็สิเอาไปพุ่นในเยอรมันพุ่น
กวนน่ะ
โอ้ย
บัดนี้
ออกต่างประเทศ
เดี๋ยวจังหน่อยสิพาพ่อหน่อยครับไอ้ทีมงานอิสานบ้านน้อยไปขึ้นเครื่องไปเที่ยวต่างประเทศไปเยี่ยม
ไปส่งแก้วว่ะคือน้ำต้น
แก้วพ่อ
โอ้ยครับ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 
ประเทศนอกเห็นแต่ได้โทรทัศน์ครับข่าวต่างประเทศก็จะไปเห็นนี่แต่เขาก็หาค่าเครื่องบิน
นี่นะเดี๋ยวเฮา
หายืมบินก่อน
เขาต้องเอาสินค้าเฮาไปปูตลาดทั้งหมดก่อน
ครับ
มันยังสิเวลาไปฮอดมันก็โอ้ย
มาแล้วตัวนี้เตี้ยพอหน่อยมาส่งเองเลยตัวนี้มาเตี้ย
พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆพยายามสุดความสามารถละไป
ครับ
ไปเรื่อยๆให้เพื่อพี่น้องได้กินแซ่บครับพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
สดกินแซ่บเพื่อมันอร่อยถึง
ขาดอยู่เนาะอ่ะ
ครับ
ครับครับ
หลายๆนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ทุกท่านครับผม
นี่ครับน้ำปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
ปลาร้าขวด
ปลาแดกปรุงสุกครับฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแน่ด้วยครับผู้ใดอยู่แถวอำเภอวาปีอำเภอศรีสมเด็จอำเภอ
สวัสดีครับพี่น้องแรกรถก่อน
ครับ
เอาให้พ่อน้อยเป็นจัด
สามารถแบบว่าสั่งซื้อได้ครับผม
แม่น
พ่อใหญ่รุ่นนะครับ
ที่อิสานบ้านดงน้อยแล้วครับ หรือว่าพี่น้องบ้านเฮาต่อไปเดี๋ยวที่ไปลงตามร้านค้าให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินบ้านก็ขีดติดกัน แต่ว่าสิลงร้านใดแน่เดี๋ยวพี่น้องจังถ้าฟังว่าไปรุ่นที่ลงบ้านใดแน่เนาะพี่น้อง แถวแก่ดำแน่แถวจตุแน่แถวอำเภอศรีสมเด็จนี่แหละครับ FC ทางพุ่นก็จังค่อยฟัง เดี๋ยวไปรุ่นที่แกงข้าวอีกทีหนึงเอาไปหลายเตือบ่ละเบิดแล้วก็เลยมาเอาอีกพี่น้องเอ้ยถือว่าขายดีอยู่
พี่น้องได้กินโทษถึงมันกันนะบาดนี้
อืม
เดี๋ยวพอน้อยจัดสลดทัพรุ่นก่อน
เอาไปก็ไปเลาะเบิ่งทางในข้างใน
กำลังจะส่งสิน
ครับสวัสดีครับ
ค้าพี่น้องได้อยู่ได้กินนะครับพนักงานกำลังแพ็คอยู่
ส่งมือต่อมือรอบต่อรอบเลยตัวนี้
ถึงส้มเนื้อถึงเนื้อแดดเดียวแล้วก็ถึงปลาแดกต้นครับปลาแห้งนี่เบัดละครับ แล้วก็น้ำปลาแดกนี่แหละครับพี่น้องพี่น้องก็เลยสร้างมาส่งไปเฮือซะนี่แหละครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกมองทุกคนทั้งในประเทศนอกประเทศครับสร้างไปกินได้ฮอดประเทศนอกก็ได้
ที่อุดหนุนนี่เนาะ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวขนปลาแดกก่อน
ทีมงานกำลังเฮ็ดตกแต่งผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดซอยกันคนละแผนกครับนี่ ครับสวัสดีครับคอยทยอยมือต่อมือครับ รอบต่อรอบ ไม่สดตลอดบ่ว่าจะเป็นแก้วปลาร้าปลาแดกบวงบ้านเฮาเนาะแก้วแมงดาพี่น้อง ขึ้นรถหลายเติบเลยพี่น้อง ถือว่าสมควรสมควรอยู่ สิไปลงตามร้านค้าให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กิน นี่ แต่ว่าหมู่อยู่พุ่นก็ยังแหน่อยู่บ่หลายเอาไปหลายเติบแล้วเด้เที่ยวหนึง ถือว่าห้ามสิหมดก็เลยได้มาเอา เอาจังซั่นก็ได้ตั้มบ่แช่แล้วลูก แม่นๆไปพี่น้องกลับบ้าน ไปตั้มพ่อกลับแล้วตั้ม
บ๊ายบายแล้ว ไป
ไป
ดีบ๊ายบายแล้วบ๊ายบา
บาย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 พูนไปพี่น้องกลับบ้านเฮา
ย
โอ
ไหวญี่ปุ่น้
ย
ไหว
ไหวใส่ไหวครัวอยู่พุ่นร้านข่อยก็ได้
อยากนอนแล้ว
มอเลด ป้าหมู่ทีมงานมาซื้อของ มาประตูน้ำครับ
พี่น้อง แม่ซื้อเสื้อแม่
ได้หยังเนี่ย
ใส่เอา โอ้ปานนั้นอยากให้พี่น้องเบิ่งดอก
เป็นหยัง
เพิ่นสิรู้แล้วว่าแม่น้องไผใส่แบบใดอ่ะ
โอ้
งานบุญก่อนอ่ะ
โอ้ เตรียมไว้ว่าเตี้ย
ซื้อไว้ ใส่
เจ้าบุญ
เอาไว้ก่อน
แม่ตัวมาทีหนึ่งเล่าก็ไปใส่บุ
พุ่นน่ะ แม่ก็ได้สองโตสามโต
โอ้บ่เป็นพื้นละ600-700พุ่นติ เอาถาเขาเดี๋ยวแม่ตัวกำลังออกมาเพิ่นว่า
แค่
เพอเวิบเพอเวิบมาเอาเด้บัดนี้
ไปเห็นเสีย ไปเห็นเสียตัวหนึ่งคืออีพอตะวางบ่เอาแบบเปลี่ยนสไตล์ให้เน่านะ
เอา เอา โอ้ไปซื้อเสีย
เอาแบบใหม่
ห้ามบุญ
ประชันเอาแบบใหม่ประชัน
ใส่เสียเจ้าอยู่ใส่เสียเจ้า
เสียไฟไว้ดอก
เอ้เอามาเบิ่งนี่เป็นคือว่างามแท้
เด้อเดี๋ยวฮอดมือบุญก่อนสิเป็นน้อง
โอ้
ฮอดมือบุญก่อนครับรุ่นว่าผู้ใดสิงามกว่ากันสิซื้อไปท่านที่แรกว่าจะเอาสีชมพูให้นาวิทย์เนี่ยไม่เดี๋ยวไปเอาสีชมพู
เบ้ โอ้สีหยังก็แล้วดอกไม่ไปหาเปลี่ยนดูเลย เออตัดสินใจซื้อแล้วก็ซื้อโลดเปลี่ยนดูเลยมันบ่แน่ใจตัว
เสียเป็นหนึ่งคือพอกันเลยเปลี่ยนสไตล์ให้เน่าใหม่
เอาถามแม่นไว้ข้าวกัน โอ้ยโอ้ยมากพุ่นพี่น้องเอ้ยเจ้าหยังเป็นหยัง ได้หยังแน่ล่ะ
เสีย กางเกงไปให้อันนาวิทย์
ใส่งานบุญ
พอเชียง
เป็นบุญ
พ่อน้องไอ้จ้ะทั้งเสียทั้งผ่า
เอา
ใส่บุญจ้ะ
ไป ต่างคนต่างได้
เออก็จะพ่อไม่ก็จังซื้อไม่อีก
มี ถือใจไปเจ้ ไปพี่น้องกลับบ้านเฮา
ไม่มันคำแล้วฮะ
กาแฟมาแล้วพอฮอดแล้วอีหล่ะ น้ำเย็น
ขึ้นรถเต้นย่อยย่อยย่อย
โคน เตี้ย <laughs> ขึ้นฮอดหลาย น้ำเย็นก็ขึ้นฮอดพอ โคนก็ขึ้นฮอดพอกลับมาแล้วกลับมาแล้วบักล่ะ
พอจะเปิดประตูว่าไปขึ้นรถว่าซั่นเต้นออกจากบ้าน
แซวเลยเตี้ย เฮ้ยเราจมอีพอเด้น่ะน้อยๆดำๆนั่นจมอีพอดีคักเด้นี่ ฮอดบอล เก็บปลาร้าครับปลาร้าขวดหรือว่า
รถเก๋งเขาเด็ก
นี่ เตรียมเอาไปเก็บไว้ห้องจังสิค่อยกระจายไปสู่พี่สู่น้องเฮาได้อยู่ได้กิน
ผู้ใดสนใจก็สั่งมาเด้อจ้ะ ผู้ใดตำก็แซ่บ
ยังว่าเป็นเด็กน้อยบ่เคยตำกระแสบยังว่าปลาแดกสูตรนี่ ปลาร้าต้มสุกของพ่อน้อยซอยเดิม ก็มี FC เพิ่นก็ถามอยู่ดอกว่าสุกไปนอว่าซั่นสุกแล้วเด้อครับ ปลาร้าสุก พร้อมบ่ลงเด้พี่น้องบ่ลงก็สิลงซอยกัน
พนักงาน
แม่น
เอามาจ้ะ
พร้อมส่งจ้ะผู้ใดสนจิตสนใจก็ ทักมาได้เลยจ้ะ
หรือว่าสิโทรเอาก็ได้ครับ 065-490-4232 พี่น้อง โทรสั่งไปกินไปซีมลองเบิ่งปลาร้าต้มสุก สูตรพ่อทำนัวล้ำทุกเมนูของพ่อน้อยซอยเดิม เอาได้ก็มื้อนี้พ่อรุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ขอบคุณเด้อพี่น้องที่อุดหนุน